สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงสีสันวันใหม่วันนี้นะคะ การก็พาคุณผู้ชมมาที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งหน่วยแพทย์ที่นี้นะคะ ก็เป็นให้บริการทางทันตกรรมนะคะ ซึ่งการให้บริการนี้จะมีกิจจะทำอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามการเข้าไปดูดีกว่าค่ะว่า การให้บริการจะมีบริการอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้รายการดอกไม้หลากสีพาคุณผู้ชมมาดูภารกิจของหน่วยแพทย์ทหารบกภายในค่ายสิรินธรค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของหน่วยแพทย์ทหารบก จากการดำเนินงานของศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชนด้านสุขภาพภายในค่ายสิรินธรแล้วโดยพลโทพิเชษฐ์วิสัยจรแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 มีความห่วงใยต่อทหาร ตำรวจ ข้าราชการที่ปฏิบัติงาน และพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และมีดำริที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของข้าราชการประชาชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังตระหนักถึงความสำคัญของอนามัยในช่องปากซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของการบดเคี้ยวอาหาร การพูดออกเสียง และความสวยงามของใบหน้า รวมถึงรอยยิ้มที่สดใส และยังเป็นการบำรุงขวัญ ส่งเสริมสร้างกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชน และภารกิจหลักที่สำคัญของหน่วยแพทย์ทหารบก คือการให้บริการด้านการตรวจโรคทั่วไป ด้านทันตกรรม ทั้งการขูดหินปูน การรองเหงือก การอุดฟัน ถอนฟันใส่ฟันปลอม การครอบฟัน และการตรวจและแนะนำประชาชนด้านสุขภาพฟัน และที่สำคัญนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
หยุดได้ไหม นอเพื่อนมนุษย์ หยุดยั้งกิเลสตัณหาทำดีกันไว้เพื่อชาติประชา ค่าสูงส่งสูงยิ่งสิ่งใด สามัคคีกันได้แล้วปรองดองให้ไทยเป็นสุข คุณธรรมบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ หยุดคดโกงกินทำลายดับไฟโลภหลง และโกรธา หยดหนึ่งแห่งน้ำใจ ควรหลั่งไหลด้วยเสน่หา หลั่งล้น ด้วยเมตตาเปี่ยมด้วยกรุณาและปราณี
ในส่วนนี้เป็นของศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็เป็นส่วนของ รถทันตกรรมเคลื่อนที่ซึ่งมาตั้งอยู่ที่ค่ายสิรินธร แล้วก็ที่การบริการทันตกรรม ให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็ทหารและครอบครัวนะครับ
ค่ะ มีประชาชนเข้ามาใช้บริการเยอะไหมคะ
ประชาชนที่เข้ามาก็จะเป็นมีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมเป็นจำนวนมากแล้วครับแล้วก็เนื่องจากว่าความจำเป็นที่เขาเข้าไม่ถึงการรักษาและไม่เคยได้รับ การบริการในเรื่องของการใส่ฟันทางด้านนี้เรามาก่อนครับ
ส่วนใหญ่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการจะมาทำอะไรบ้างคะ
ที่เข้ามารับบริการที่เราที่บริการที่นี่นะครับจะมีของเรื่องของการ บริการทันตกรรมนะครับในเรื่องของการอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนแล้วก็การบริการใส่ฟันซึ่ง แม่ทัพภาคที่ 4ท่านให้ความอนุเคราะห์ ครับ
ค่ะ ในส่วนของ ที่มีประชาชนมาใช้บริการนี้มีปัญหาประสบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
เนื่องจากว่า ประชาชนในพื้นที่เนี่ยในลักษณะของ อาหารที่รับประทานแล้วก็การบริการ ทางทันตกรรมนะครับที่เข้ามาเนี่ยทำให้เรียกว่าฟันผุจำนวนมากแล้วก็มี การถูกถอนฟันจำนวนมากแต่ว่าการใส่ฟันนั้นนี่แบบว่าบางทีเขาจะไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่แล้วก็ทำให้ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เกี่ยวกับการ
ครับ
รักษาฟันแล้วก็การให้บริการค่ะ
คือว่าในส่วนของการที่เรามาที่เนี่ยเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าบางทีเราเนี่ยเป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ควรจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าทุกชาติทุกศาสนาอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาจากที่ไหนคะ
อ๋อในตัวเมือง Yala ค่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้มาใช้บริการเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อเพื่อนครับวันนั้นมาครั้งหนึ่งแล้วมาอุดฟันทีนี้หมอที่นี่เขาใจเย็นทำดี ก็เลยเพื่อนเขาบอกจะมาถอนฟัน
ค่ะ
เลยพาเพื่อนมาถอนฟัน
ค่ะเห็นว่าจะมาใส่ฟันด้วยใช่ไหมคะรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่ว่าทางหน่วยแพทย์ของเรามีบริการให้แบบ
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้ อ๋อบริการดีมากนะที่นี่หมอเขาก็ใจดีด้วย เวลาพูดดีแกก็แนะนำทุกอย่างแหละ เกี่ยวกับฟันนี่แหละ นี่มาครั้งที่สาม ทีแรกก็มาอุดฟันแต่นี่หมอจะให้มาครอบฟัน เลยมาแต่คนเยอะนะคนเยอะแต่นี่ก็ต้องใจเย็นคอยหน่อย
การบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
มันการดี เนี่ยแต่หมอ เขาคุยดี ไทยใส่ดี
สุดท้ายนี้อยากจะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงท่านแม่ทัพไหมคะที่ได้นำโครงการดีๆแบบนี้มาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อนี่แม่ทำดีใจดีนะขออะไรก็ให้หมดเลยนะ คุยกับแกแกบอกว่าถ้ามีอะไรก็บอกแกแก แนะนำบอกแกท่านอยากจะเอามาโครงการอะไรบ้างแกก็รับฟังเหมือนกันนะ ทีนี้เลยบอกว่าแต่ว่าคือ หมอมันอาจจะมีน้อยหน่อยมันคนมาคอยกันเยอะเกิน <laughs> บางทีครึ่งวันยังไม่ได้ <laughs> นั่นแหละอยากมาบอกแม่ทัพบอกถ้ามีคันหนึ่งก็ดีนะ ให้หมอเพิ่มอีกชุดหนึ่งเนี่ย ใช่ คนมาจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทั้งครึ่งวันครึ่งค่อนวันนั้น เนี่ยจะฝากฟังแม่ทัพแค่นี้เองค่ะ จ้า
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้การก็อยู่กับพวกพี่ๆที่มาใช้บริการที่นี่นะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกค่ะว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็รู้สึกประทับใจอะไรบ้างในการบริการในครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มานั่งเก้าอี้ค่ะ
นั่งเก้าอี้
ค่ะ
มาทำฟันด้วยไหมคะ
ทำค่ะแต่ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา มีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ทางท่านแม่ทัพภาคที่ 4ของเรามีการช่วยเหลือแล้วก็การส่งเสริมในการแพทย์ทางทันตกรรมอะค่ะ
มีความรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดาจะ ซื้อฟันสักซีกหนึ่งก็ต้องใช้เบี้ยแต่ ถ้าได้โครงการแม่ทัพนี่ก็ยังดีที่สุดเลยค่ะ
คือในส่วนตรงนี้มีการบอกต่อหรือว่าชวนญาติพี่น้องของเรามาใช้บริการไหมคะ
บอกต่อค่ะบอกต่อเพื่อนเพื่อนบ้าน บอกต่อเรื่อยๆเลยก็มาไม่มาใช้บริการอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่เรามาใช้บริการที่นี่ มีการช่วยเหลืออะไรเราได้บ้างคะ
ช่วยได้เยอะค่ะ ข้อหนึ่งก็ช่วยทางใช้จ่าย ข้อสองก็สะดวก ก็มีอีกหลายอย่างสะดวกแล้วก็เราก็ได้มาที่นี่ก็ ต่อตีละ
เจอเพื่อน
เจอเพื่อนหลายๆจังหวัดก็มาได้เจอตรงนี้ค่ะ ก็มีทั้งสบายย้อยมีทั้ง หลายๆท่านที่ได้รู้จักกัน
สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ฝากถึง มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงท่าน ทางแม่ทัพไหมคะเกี่ยวกับโครงการดีๆแบบนี้ที่ท่านได้ช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
เสียแล้วขอขอบคุณค่ะทางขอขอบคุณโครงการของแม่ทัพมากๆเลยค่ะ อาจได้ให้ เพื่อนๆชาวสามชายแดนภาคใต้ของเราได้ใช้บริการค่ะขอให้อยู่อยากให้มีแบบนี้ตลอดเลยไม่อยาก ให้หยุดอยากให้มีโครงการแบบนี้เรื่อยๆค่ะขอขอบคุณค่ะ
นอกจากจะมีการบริการด้านทันตกรรมแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีศูนย์ส่งเสริมสุขภาพด้วยไฟฟ้าสถิตที่มาบริการให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และมาใช้บริการกายภาพบำบัดโดยการใช้กระแสไฟฟ้าจากเครื่องเมดิก 9000 เพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ โดยมีพันเอกหญิงอรสาเจริญคองสกุล หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไฟฟ้าสถิต และเจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมไฟฟ้าสถิต ที่คอยบริการและให้คำปรึกษาแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาใช้บริการค่ะ และเจ้าตัวเครื่องเมดิก 9000 นี้นะคะ วิธีการบำบัดด้วยกระแสไฟฟ้า จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ทั้งโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหอบหืด ก็สามารถมารับบริการได้ค่ะ
หยุดได้ไหมเนาะเพื่อนมนุษย์ หยุดยั้งกิเลสตัณหาทำดีกันไว้เพื่อชาติประชา ค่าสูงส่งสูงยิ่งสิ่งใด สามัคคีกันได้แล้วปรองดองให้ไทยเป็นสุข คุณธรรมบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ หยุดคดโกงกินทำลายดับไฟโลภหลง และโกรธา
และหากคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาด้านสุขภาพ และต้องการมาใช้บริการด้านทันตกรรม ก็สามารถมาใช้ได้ที่ศูนย์แพทย์ทหารบก จังหวัดชายแดนภาคใต้ บริเวณหมวดเสนารักษ์ ภายในค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หรือหากต้องการสอบถาม หรือแนะนำด้านบริการสุขภาพ ก็สามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 073 240 456 ค่ะ
ไฟโลภหลง และโกรธา หยดหนึ่งแห่งน้ำใจ ควรหลั่งไหลด้วยเสน่หา หลั่งล้นด้วยเมตตาเปี่ยมด้วยกรุณาและปราณี ความดีใช่อยู่ที่ไหน อยู่ในใจ ของคุณ ความดีใช่อยู่ที่ไหน อยู่ในใจ ของ คุณ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการค่ะ ที่ทางท่านพลโทพิเชษฐ์วิสัยจรแม่ทัพภาคที่ 4 ของเราค่ะ เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ส่งเสริมไฟฟ้าสถิตนะคะ หรือว่าเป็นการบริการให้ทางด้านทันตกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟันปลอม อุดฟันถอนฟันค่ะ ในช่วงสีสันวันใหม่ค่ะ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับการใหม่ได้ทุกวันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ